สวัสดีครับ ผม เอกชัย วันนี้ ผมจะมาบินเครื่องบิน สาม Channel แบบ 3D ให้คุณดู นะครับ ขั้นตอนแรกในการบินก็ต้องประกอบเครื่องบินก่อนนะครับ เชิญชม เรามาทำการใส่แบตก่อนเลยนะครับ เสียบแบต เรียบร้อย เปิดรีโมทครับ แป๊ก เรียบร้อยครับ สองอย่างนี้ทำการเปิดสวิตช์ on ทำใบพัดให้ตรงนะครับ จะเห็นได้ว่านี่เป็น เครื่องบิน สาม Channel นะครับยี่ห้อ Craft Model นะครับ อ่ะเมื่อเราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะ ไป ทำการบินกัน ในห้องเล็กๆนะครับ ตามมาครับ รู้สึกตื่นเต้นมากครับ สุดๆ ครับ มา เชิญนะครับเชิญเข้ามา มาเลยครับ ได้ เครื่องบินน็อกครับสักครู่ครับแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ รอสักครู่นะครับรอสักครู่เกิดจากการผิดพลาดทางเทคนิค เฮ้ย อ๋อผมก็ยังไม่ได้เปิดสวิตช์อีกลืมโทษของดีต้องใจเย็นนะครับเพราะว่าเอ่อ ทำให้มันแลดูแบบ ตายหาแล้วครับ อ่า ได้แล้วครับ มาเทสกันครับ เป็นไงครับ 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 ชมกันให้เห็นครับ ดู 3D ชัดๆครับ ดูครับ ดูครับ เป็นไงครับ ดูนิ่งๆอีกทีครับ